ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ล็อกเป้าบอมบ์บ้านฮุนเซนพนมเปญ บิ๊กทัพไทยท้ากลัวตุยก็ออกมา แฉสุนัขจนตรอกเจอศึกในและศึกนอก ทรัมป์อันวาเทแล้ว จากที่มีการรายงานไทยสามารถเข้ายึดคืนพื้นที่ได้เพิ่ม และมีแนวโน้มว่าจะขยับรุกคืบไปเรื่อยๆ ขณะที่กัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงของการทำศึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีล่าสุดของกองทัพไทยที่ประกาศถึงบ้านพักผู้นำกัมพูชาหากทำผิดกฎการปะทะ โดยกองทัพภาคที่สองได้มีการสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ณ เวลา เก้านาฬิกา ซึ่งมีบางช่วงที่สำคัญว่ากองกำลังทหารกัมพูชาใช้ยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับหรือว่าโดรนในการตรวจค้นพื้นที่สำคัญหลายแห่งคือช่องบก ช่องสงำ ช่องอานม้า ปราสาทคณา ปราสาทตาควาย และเขตเขาพระวิหาร เขตกองทัพภาคที่สองตอบสนองตามหลักการของการป้องกันตนเองในลักษณะที่เหมาะสมและเป็นสัดส่วน โดยสร้างความเสียหายต่อศัตรูในหลายแห่ง รวมถึงการทำลายรถบรรทุกศัตรู การโจมตีตำแหน่งสนับสนุนทางทหารกัมพูชา ในพื้นที่ช่องระยี ปอดทางอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ หน่วยเคลื่อนที่ของเราได้ควบคุมและรักษาความปลอดภัยพื้นที่ ยังคงเสริมสร้างความปลอดภัยในพื้นที่เพื่อป้องกันการโจมตีโดยฝ่ายตรงข้าม ขณะที่พลโทวันชนะสวัสดี หรือเสเบิร์ต รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook มีการฝากข้อความถึงฮุนเซนพ่อของฮุนมาเน็ต หนึ่ง วิเคราะห์ภูมิประเทศแนวปะทะ ฝั่งไทยเป็นป่าและภูเขา การตั้งฐานทหารจึงอยู่กับป่า ส่วนฝั่งเขมรมีการนำบ้านคนมาตั้งประชิดชายแดน การตั้งฐานทหารของเขมรจึงใช้บ้านคนและอาคารเป็นฐานทหาร ที่ตั้งยิงอาวุธและศูนย์ควบคุมอาวุธใช้ประชาชนเป็นโล่ สอง การปฏิบัติการของไทยเราใช้หลักการป้องกันตนเอง และเมื่อพิสูจน์ทราบได้อย่างชัดเจนว่าจะมีภัยคุกคามกำลังจะเกิดขึ้น เราจึงต้องทำลายภัยคุกคามนั้น สาม หมายความว่าถ้าภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้อยู่ที่บ้านใคร เราก็ทำลายภัยคุกคามนั้น สี่ อาวุธยิงระยะไกลของเขมรก่อนหน้านี้ใช้ป้องกันฮุนเซนที่พนมเปญ ถ้าพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นภัยคุกคามในระยะเวลาอันใกล้ เราก็ทำลาย ห้า เมื่อฮุนเซนรักตัวกลัวตาย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องขยับอาวุธยิงระยะไกลนั้นให้ห่างออกจากตัวเองไว้ หก เพราะปัจจุบันฮุนเซนกำลังตกที่นั่งลำบาก ทั้งศึกภายในและศึกภายนอกที่สั่นคลอนอำนาจของฮุนเซน เจ็ด เราจึงไม่เห็นพี่เลี้ยงจากต่างประเทศออกตัวแรงเพื่อปกป้องเขมรเท่าครั้งก่อน แปด เพราะถ้าประเทศใดออกตัวปกป้องเขมรก็เท่ากับเห็นด้วยกับสแกมเมอร์ เก้า บีบให้ฮุนเซนต้องกลายเป็นสุนัขใกล้จนตรอกที่เลือกใช้วิธีสกปรกตามนิสัยเดิมด้วยการยิงระยะไกล ทำร้ายประชาชนชาวไทยผู้บริสุทธิ์ และอาจจะอ้างว่าทำลายที่ตั้งทางทหารของไทย และสิบเขมรจะอ้างแบบนี้ไม่ได้ เพราะทหารไทยไม่ได้ใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ และเราทำการรบด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร ด้านนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงกรณีที่นายโดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐ จะโทรหาผู้นำของไทยและกัมพูชาว่า จริงๆ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่เป็นปกติแต่อย่างใด ผู้นำแต่ละประเทศก็จะต้องมีการสื่อสารตลอดเวลาอยู่แล้ว ทุกคนพยายามจะช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหา ส่วนที่โดนัลด์ทรัมป์ให้ความมั่นใจกับสื่อว่าวันนี้จะได้ข้อยุติในการพูดคุย จะทำให้ได้ข้อยุติหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าตนพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าถ้านายโดนัลด์ทรัมป์โทรมาในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล ตนก็จะอธิบายให้ได้ทราบ และชี้แจงให้ทราบถึงการที่พัฒนาจนมาเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ว่าเป็นอย่างไร ก็คงจะต้องรับฟังอย่างละเอียดจากตนเอง ถ้าอยากจะติดต่อ ตนคิดว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคงจะมีการชี้แจงข้อมูลระดับการทูตอยู่แล้ว เมื่อถามย้ำว่ายืนยันในจุดยืนว่าจะไม่คล้อยตามที่สหรัฐต้องการใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าประเทศไทยเรา เราก็ต้องยืนหยัด ต้องรักษาอธิปไตยของเรา รักษาประชาชนของเรา รักษาดุลยภาพแห่งดินแดนของเรา รักษาศักดิ์ศรีของคนไทย ส่วนจะมีเงื่อนไขอะไรจะนำไปสู่โต๊ะเจรจาอีกครั้ง นายอนุทินกล่าวว่าตอนนี้ไม่มีใครต้องการมีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน ประเทศไทยเรามีความมั่นใจเป็นอย่างมาก เราเป็นฝ่ายที่ถูกรุกราน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความจำเป็นที่จะรักษาเอกราชอธิปไตยของประเทศ ขณะเดียวกันนายอนุทินยังยอมรับว่าได้พูดคุยกับนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียแล้ว โดยอธิบายให้ฟังถึงสถานการณ์
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด